นี่จะโชว์ ขนมเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
มีอะไรให้ช่วยอีกอะดิ
คืองี้เว้ยพ่อข้าเขาจะซื้อ iPhone ให้เว้ย
เออก็ดีดิ
เฮ้ยแต่พ่อข้าบอกว่าต้องสอบเลขให้ผ่านนะเว้ย
เฮ้ยหรือว่าแกละ
ใช่ข้าจะลอกข้อสอบตอนสอบว่ะ
เฮ้ยมันไม่ดีนะเว้ยมันโกง
เฮ้ย ถ้าเองไม่ช่วยข้านะเว้ยข้าจะบอกแม่เองว่าเองอ่ะเอาเงินที่แม่เองให้อะไปเล่นพนันบอลหมด
ครูอยากให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบให้ดีๆนะครับ ห้ามคุย ห้ามทุจริต
เป็นไรวะนั่งหน้าห้อยเชียว
ก็ไอ้ปองเครียดเรื่องสอบ
เครียดทำไมวะยังไงก็ต้องสอบอีกอยู่ดีอะ
ถ้ามันสอบเลขไม่ผ่านอ่ะเตี่ยมันต้องเล่นเละแน่ เตี่ยมันบอกว่า ปิดกิจการไปเลยจะดีกว่าเอาคนไม่เอาถ่านอย่างมันมาทำเจ๊งหรอก
เฮ้ย ถึงก็ปิดกิจการเลยเหรอวะ
แล้วไม่ใช่ไอ้ปองคนเดียวที่สมควรเครียดนะข้าเองก็เครียด
เอ็งเครียดอะไรวะ
ก็ดูพี่สาวข้าเด็ก ท็อปตลอดเลยวิชาเลขเนี่ย ส่วนข้าก็โดนบ่นทุกวันว่าทำไมไม่เก่งเหมือนพี่บ้าง เออแล้วทำไมเองดูไม่เครียดเลยวะเล่นได้ทั้งวัน
เอ็งรู้ได้ไงวะว่าข้าไม่เครียด ทุกวันนี้เขาก็ว่าเขาส่งควายมาเรียนอยู่แล้วแหละ เฮ้ย แต่ข้า มีแผนว่ะ
เฮ้ยแผนอะไรวะ
ครูต้องช่วยลูกดิฉันนะคะ การสอบครั้งนี้ดิฉันต้องการให้ลูกได้คะแนนเยอะที่สุด
แต่ผมว่าจิรนันท์เป็นเด็กที่เรียนดีอยู่แล้วนะครับ คุณแม่ไม่ต้องทำอย่างนี้หรอกครับ
ครูก็รู้นะคะว่าฉันช่วยโรงเรียนมาเท่าไหร่ อีกอย่างฉันก็เป็นคนมีหน้ามีตาใครๆก็รู้จักทั้งนั้น ดังนั้นลูกฉันจะเป็นรองใครไม่ได้หรอกนะคะ ฉันถึงต้องการให้ลูกได้คะแนนดีที่สุดและเป็นอันดับหนึ่ง แค่นี้เอง คุณครูคงเข้าใจนะคะ
แต่ผมเกรงว่า
หวังว่าเงินจำนวนนี้ คงทำให้ครูช่วยให้ลูกฉันได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ผลสอบของพวกเธอออกแล้วนะวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครทำได้ใครไม่ได้ครูจะติดที่หน้าห้องนะ
เฮ้ย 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 ตกใจ เฮ้ย เฮ้ยโคตรดีใจเลยว่ะ ได้ไอโฟนแล้วนะเว้ย
เออนึกว่าดีใจเรื่องสอบผ่านฮะ
เฮ้ย ยังไงก็ต้องขอบใจเองนะเดี๋ยวโชว์
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเรื่องสบายสบาย
ขอเพื่อนดีมันก็ดีอย่างนี้นี่เองนี่หว่าขอบใจมากเดี๋ยวโชว์
เฮ้ยผ่านปะวะ
เฮ้ยไม่ผ่านได้ไง
เฮ้ยไงปองผ่านมา
ไม่ผ่านว่ะ
เฮ้ยได้ไงวะ
เฮ้ยได้ไงวะ
จะได้ ล้อเล่นว่ะไม่ผ่านได้ไงวะ
บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเบ้ย
พยายามจะงัดห้องพักผ่อนนะ
ว่า
เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย เดี๋ยวเรามาปรบมือให้กับคนที่ได้คะแนนท็อปหน่อยถ่ายสิใคร ธีรนันท์ทำผิดไปแค่2 ข้อ
เฮ้ย ถ้าเองไม่ช่วยข้านะเว้ย ข้าจะบอกแม่เองว่าเองอ่ะเอาเงินที่แม่เองให้อะไปเล่นพนันบอลหมด
เฮ้ย อย่าบอกแม่ข้านะเว้ย ข้าว่านะเว้ย เหลือเวลาอีกตั้ง2 อาทิตย์ น่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ
วิธีอะไรของเองวะ
ข้าจะติวให้แกเอง
จริงเหรอ ข้ามันโง่มากเลยเว้ยเองจะติวให้ข้าได้เหรอวะ
ไม่มีอะไรอ่ะโง่เท่ากับการลอกข้อสอบหรอก เชื่อข้าดิเองต้องผ่านแน่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนมีคนมา เฮ้ยโอเคแล้วต่อเลยต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาอีกแล้ว เฮ้ยโอเคแล้วต่อเลยไม่มีมาชัวร์
เฮ้ยแม็กไม่ต้องดูแล้วอ่ะต้นทางอ่ะเขาว่าสอบผ่านด้วยวิธีเนี้ย ไม่เท่หรอกจริง
เออจริงด้วยโตขึ้นข้าจะเป็นนักการเมืองประวัติเสียซวยเลย
เราจะหลอกคนอื่นได้นะเว้ยแต่เราอะหลอกตัวเองไม่ได้หรอก งั้นเรามาทำอะไรที่ท้าทายกว่านี้ได้ไหมล่ะ
ท้าทายอะไรวะ
เรามาทำวิชานี้ให้ผ่านด้วยฝีมือของพวกเราปะล่ะ
เรามาลองอีกสักตั้ง
ผลบวกและผลต่าง ผลคูณและเฮ้ยฟังวะเนี่ย
เขาว่านะเว้ย ถ้าอ่านอย่างนี้แล้วยังตกอีกอะ
ขนาดนี้แล้วเราจะเกิดมาต้องเกิดแล้ววะ
เฮ้ย หรือว่าเราจะไปบอลกันดีวะ
เอา
อะไรอีกวะ มีอะไร อะไรอีกวะ
อันนี้แนวข้อสอบเก่า เราไปทำดูนะ ถ้าทำได้ก็เท่ากับสอบผ่านอ่ะ
แต่โชว์เขาขอบใจเองมากเลยนะเว้ย ถ้าข้าสอบไม่ผ่านนะไม่เป็นไรหรอกนะเว้ย และเรื่องพนันบอลน่ะที่ข้าจะบอกแม่เองอ่ะ ข้าไม่บอกหรอก แต่เองต้องสัญญากับข้านะเว้ยว่าเองอ่ะจะเลิกเล่นพนันบอล
ข้าจะไม่เล่นแล้วล่ะ ข้าก็ไม่อยากให้แม่เสียใจ แต่เองอะดิ อะไรวะท้อแล้วเหรอ โอ้ต้องสอบผ่านดิ iPhone เลยนะเว้ย ข้อสอบเนี่ยลองไปทำดูก่อน ได้ไม่ได้ก็ค่อยมาว่ากันอีกที สู้ๆนะเว้ย
เออ
ผมว่าคุณแม่กำลังดูถูกลูกของตัวเองอยู่นะครับ
แค่ช่วยให้ลูกฉันได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะคะ ดิฉันคิดว่าครูกำลังทำลายความมั่นใจของเด็กอยู่นะคะ
พอเถอะแม่ ถ้าสิ่งที่หนูทำมันไม่ได้ทำมาจากความสามารถของหนู หนูจะภูมิใจได้ยังไงคะ
นี่แม่ทำเพื่อลูกนะ เรื่องของผู้ใหญ่ลูกเงียบไปก่อน
แต่ผมไม่เห็นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำเพื่อลูกคุณตรงไหน จิรนันท์เป็นเด็กที่เรียนดี ผมคิดว่าคุณควรจะให้เธอทำด้วยตัวเธอเองดีกว่านะครับ
แล้วถ้าทำไม่ได้ที่หนึ่งล่ะคะ แบบนี้ฉันคงเสียหน้าแย่
ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หนึ่งหรือได้เป็นที่หนึ่ง คุณค่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่มันอยู่ที่ความพยายามที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองมากกว่า
สิ่งที่แม่กำลังทำอยู่มันทำให้หนูอึดอัด รวมถึงเรื่องที่แม่ต้องรักษาภาพพจน์ของตัวเองด้วย หนูไม่ได้มีความสุขหรือภูมิใจอะไรกับแม่เลยด้วย
ลูก
บางครั้งการที่คนเราเนี่ยได้เป็นที่หนึ่งมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นคนดีเสมอไปแล้วนะครับ ยิ่งถ้าได้มาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง ผมว่าจิรนันท์เองก็คงไม่ภูมิใจ จิรนันท์รักคุณแม่ แล้วก็ไม่อยากคุณแม่เสียใจ ผมคิดว่าคุณแม่น่าจะลองฟังความคิดเห็นของแกดูนะครับ อย่ากดดันแกเลยนะครับ ถ้าคุณแม่ทำเพื่อลูกจริงๆ
พลอยลูก
ทำไมแม่ไม่เข้าใจพลอยเลย แม่ไม่รู้หรอว่าพลอยจะอายครูเขาบ้างหรือเปล่า แล้วทำไมแม่ไม่คิดว่าพลอยจะทำได้ด้วยตัวเองบ้างอะ
พลอยแม่ขอโทษ แม่ผิดเอง ที่ไม่ฟังลูก แม่แค่อยากให้ลูกได้ในสิ่งที่ดีที่สุด แต่กลับลืมนึกถึงความรู้สึกของลูกไป
หนูรักแม่ค่ะ
แม่ก็รักหนูมากนะลูก ต่อไปนี้แม่จะไม่บังคับหนูอีกแล้ว ลูกจะได้ที่หนึ่ง หรือที่ไหนๆ หรือไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไร ขอให้ลูกเป็นคนดี และตั้งใจทำในสิ่งที่ลูกอยากทำก็พอแล้วนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ หนูจะตั้งใจ และหนูจะ พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
แม่ครับ แม่ลืมซองไว้ครับ
ขอบคุณนะคะครูสมชาย
ครูรู้สึกชื่นชมทุกคนนะครับที่ทุกคนน่ะตั้งใจทำข้อสอบเป็นอย่างดี คนที่ไม่ผ่าน ก็ขอให้สังเกตจุดอ่อนของตัวเองแล้วคอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่าย่อท้อส่วนคนที่ผ่านครูก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ก็อย่าประมาท เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้อง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ความรู้ ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ครูเชื่อว่าทุกคนคงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นการอดทนในการอ่านหนังสือ การทำข้อสอบ และความซื่อสัตย์ที่ทุกคนมี นี่จะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จ และเป็นบุคคลที่ดีในสังคม ถ้าเปรียบพวกเธอเหมือนต้นกล้า ครูหวังอย่างยิ่งว่าต้นกล้าที่ครูปลูก จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง ด้วยความรู้ และความดีที่พวกเธอมี